สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับ วันนี้ได้นำเอาพระหลักพระหายากมาให้รับชมกันนั่นก็คือ พระยอดธงนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปีที่สร้างคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปางมารวิชัยครับองค์นี้เป็นชุบกระไหลทองนะครับซึ่งมี เนื้อมี ชุบกระไหลเงินก็มีนะครับ ชุบกระไหลนาคก็มีนะซึ่งว่า มีหาได้หายากนะครับหายากแล้วก็มีราคาสูง เอาละลองมารับชมกันนะครับ จะลองขยับให้ดู เห็นว่ามี ทำ เลียนแบบมา คล้ายนะครับเลียนแบบดีก็มีมีเหมือนกันนะครับตอนนี้ออกมา ลองมาเทียบดู ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับดูเม็ดพระศกนะครับ ดูผิวพระ ดูรายละเอียดต่างๆใครที่ไม่เคยเห็นจะได้ทราบ ด้านข้าง ก่อนหน้านี้ก็ได้โชว์ พระในตำนานไปก็คือพระยอดธงที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านผ่าน ลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแล้วผ่านร่างแล้วก็ได้คาย ออกมา แล้วก็ ให้ลูกศิษย์ทำบุญ แต่นั้นเป็นเป็นพระในตำนานซึ่งมีพระสังกัจจายกับพระยอดธงเหมือนกัน ซึ่งพระสังกัจจายก่อนนั้นอันนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ทำมา ภายหลังหลวงพ่อได้ทำอันนี้รุ่นนี้ที่เห็นคือรุ่นสองส่วนพระในตำนานพระสังกัจจายพระยอดธงอันนั้นนี่ ก็ เป็นอะไรที่หายากสุดๆนะครับ พระสังกัจจาย ที่ได้ขายออกมามีน้อยกว่าพระยอดธงนะครับสำหรับพระองค์ในตำนานวันนี้ผมก็ ไม่อะไรมากอยากให้พวกเราได้รับชมนะครับเดี๋ยวใครไปเจอของที่ทำขึ้นมา แล้วทำใหม่เราจะได้ทราบนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นรุ่นสองนี่ก็มีรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วแต่จริงๆ original เลยแต่ในตำนาน ก็คือ องค์ที่มาจากการคายออกจากปากร่างผ่านสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับมีตามตำนาน ที่เล่าสู่กันมาโดยวันนั้นก็มีสักขีพยานอยู่หลายร้อยเป็นเป็นร้อยร้อยคนนะครับ พระสังกัจจายนี่ก็อยู่ที่ผมนี่ประมาณ ห้าหกองค์ได้ พระยอดธงก็มี สมัยนู้น <coughs>